คุณผู้ชมคะความตึงเครียดในประเด็นเรื่องหมู่เกาะสแปรตลีย์บริเวณทะเลจีนตอนใต้ได้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อในการหารือของบรรดารัฐมนตรีกลาโหมของ 10 ประเทศอาเซียนนะคะที่หารือกันที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยให้ความเห็นกันนะคะและต้องการขอความร่วมมือระหว่างกลุ่มประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศจีนขอให้ไม่เกิดการยั่วยุต่อกันนะคะซึ่งไม่ต้องการให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วเลวร้ายลงไปอีกค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ការចូលពិធីដ៏ឱឡារិកនាថ្ងៃនេះជាមួយនឹង
คำขวัญในการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ 6 เรียกร้องให้เสริมสร้างความสามัคคีในอาเซียน
អាស៊ាន
เพื่อสร้างสังคมที่เป็นธรรม ปรองดอง และมีความมั่นคง คาดหวังว่าจะเกิดความร่วมมือกันมากขึ้นในกลาโหมอาเซียน ระหว่างการประชุม ได้มีการหารือ ในการขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาค ทั้งเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และเตรียมการจัดตั้งกองกำลังสันติภาพ โดยการจัดประชุมเครือข่ายสันติภาพของอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อม ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้านการเมืองและความมั่นคง ในปี 2558 ที่ประชุมยังได้พิจารณาข้อเสนอ ให้ลดระยะเวลาการจัดประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน กับประเทศคู่เจรจา 8 ประเทศ จากที่กำหนดไว้เดิม 3 ปี ให้เหลือ 2 ปี เพื่อให้มีเวลาที่รวดเร็วขึ้น ในการพิจารณาความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศคู่เจรจา
កិច្ចប្រជុំក៏បានធ្វើការពិចារណានិងវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះគំនិតផ្ដួចផ្ដើមរបស់កម្ពុជាក្នុង ការបង្កើត តំបន់អាស៊ាន មួយដែល គ្មាន សង្គ្រាមស៊ីវិល
พลเอกเตียบัน รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา ได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าว
និង ផែនការងារ ស្ដីពីការ
ถึงแนวคิดของกัมพูชา
ស្ដីពី ភាព ផ្សារភ្ជាប់ សន្តិសុខ
ที่ได้รับการยอมรับจากที่ประชุม ในการจัดตั้งเขตปลอดสงครามกลางเมืองในอาเซียน หรืออาเซียน Civil War Free Zone เพื่อให้เกิดความมั่นคงและสันติภาพขึ้นในภูมิภาค
ស្ដីពីភាព ផ្សារភ្ជាប់សន្តិសុខអាស៊ាន។
ขณะที่นายวอลแตร์ แกสมิน รัฐมนตรีกลาโหมฟิลิปปินส์ได้เปิดเผยว่า สถานการณ์ในทะเลจีนตอนใต้บริเวณหมู่เกาะสแปตเล่ เป็นหัวเรื่องหนึ่งที่มีการหารือกันอย่างกว้างขวาง จากสมาชิกกลาโหมอาเซียน ที่มีปัญหาขัดแย้งกับจีน โดยที่ประชุมเห็นสอดคล้องกันว่า ประเทศคู่ขัดแย้ง ต้องเพิ่มความอดกลั้นและอดทนในการแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง การประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนหรือ ADMM มีขึ้นครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อปี 2549 และในการประชุมปีหน้า จะมีขึ้นที่ประเทศบรูไนดารุสสลาม เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ รายงานจากวิมานสันติภาพ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา